สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมาใน EP ที่ 19 แล้วนะคะ 19 นะคะ วันนี้ช่องน้องรพีนะคะ มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จะส่งให้แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะก็จะเป็น พระปิดตานะคะพี่ๆ รายการที่3นะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่5นะคะ ถูกใจรายการไหนพี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องรพีได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่6นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะพี่ๆก็จะเป็นขุนแผนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่9นะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะ สามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่19นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่10นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่11นะคะ300 บาททุกรายการ3รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง3รายการเก็บค่าส่ง50 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่12นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะพี่ๆเป็นรายการที่13นะคะ จะส่งพัสดุให้ทุกวันนะคะพี่ๆยกเป็นวันหยุดตามปฏิทินเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่14นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่15เลยนะคะ รายการที่15นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่15นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่16เลยนะคะ รายการที่16ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่16นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการนั้นๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่17นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะพี่ๆก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรหรือขออภัยค่ะพี่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคล วัดบพิตรนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 เลยนะคะ รายการที่ 22 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ ก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็น พระหล่อเก่านะคะ พี่ๆไม่แน่ใจว่าพระอะไรนะคะพี่ๆนี่นะคะเรียมกรอบพลาสติกมาให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ใครสนใจนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 25 นะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ พี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องและพี่ได้เลยนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จะส่งให้แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆไว้เจอกันใน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ